ขณะนี้คุณอยู่กับช่องบันเทิงติดดาว ขอนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
เกินต้านแอฟทักษอรนะคะ เปลี่ยนลุคผมทรงใหม่สวยจับใจทำตี๋ธนพลเนี่ยเข้ามาหยอดหวานอย่างไว กาลเวลานะคะไม่อาจทำอะไรเธอได้จริงๆ ยิ่งนับวันนะคะ ความสวยออร่าเนี่ยยิ่งเพิ่มทวีคูณสำหรับนางเอกหน้าหวานแอฟทักษอรนะคะ และมักจะมีภาพสวยๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นภาพลุคสวยสายหวานหน้าเด็กนะคะ หรือว่าลุคแซ่บสุดเซ็กซี่ออกมาให้เห็นผ่าน ไอ จี อยู่บ่อยๆนะคะ จนถูกคนใกล้ชิดหรือว่าเพื่อนร่วมรายการอย่างแม่ชมพู่แซวเป็นประจำนะคะว่า ความรักเนี่ยมักจะทำให้คนเด็กลง หลังจากที่โสดมานานหลายปีนะคะ แฟนๆเนี่ยต่างก็ลุ้นอยากให้คุณแม่คนสวยนะคะ มีรักครั้งใหม่ เรียกว่างานนี้นะคะ ความสวยมาเต็มสูบไม่มีใครจะเกินต้านสำหรับคุณแม่คนสวยแอฟทักษอรนะคะ ที่ล่าสุดเนี่ยได้ออกมาเผยภาพความสวยหวานละมุนหน้าเด็กเวอร์ เพื่อเป็นการฉลองแอปพลิเคชันตัวใหม่ที่มีชื่อว่า Threads นะคะ ที่ทาง Meta เนี่ยได้ออกมาเปิดตัวแบบสดๆแอปร้อนๆ โดยคุณแม่แอฟนะคะ ก็ได้ออกมาโพสต์ภาพพร้อมกับระบุข้อความนะคะว่า รูปแรกแอปใหม่กับทรงผมทรงใหม่ เมื่อกี้นี้เลยค่ะ ซึ่งหลังจากโพสต์นี้นะคะ ได้เผยแพร่ออกไป ก็มีหนุ่มขาประจำนะคะ ที่คอยส่งกำลังใจและก็ support ทุกช่องทางนั่นก็คือหนุ่มตี๋ธนพลนะคะ ที่เข้ามากดหัวใจพร้อมกับหยอดคำหวานนะคะว่าน่ารักครับพร้อมกับอีโมจิส่งหัวใจ ทางด้านคุณพี่คนสวยนะคะ ก็รีบเข้ามาตอบกลับทันทีนะคะว่า ชมตลอดเลยคนนี้แหมแหมแหมเขาก็หยอดหวานกันอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม ตั้งแต่ประกาศยอมรับแบบแมนๆนะคะว่าชอบพี่แอฟยิ่งได้รู้จักยิ่งรักมากขึ้นทุกวันพร้อมเปรยนะคะว่าอยู่ในช่วงรอจังหวะทำคะแนนขยันหยอดหวานแบบนี้เรียกว่าอยู่ในช่วงทำคะแนนใช่ไหมคะหนุ่มตี
พี่ตี๋ชื่นชอบพี่แอฟอยู่แล้วครับ ก็เลยคิดว่าเราอยากจะสนับสนุนคนที่เราชอบแบบในทุกๆช่องทางในทุกที่ที่เราทำได้ เราอาจจะไม่ได้ทำได้แบบมากเท่าคนอื่น แต่ว่าเราทำเท่าที่เราทำไหวอะไรที่แบบสนับสนุนพี่เขาได้ เราก็พร้อมที่จะทำให้ให้คนที่เราชอบอยู่แล้ว พี่แอฟเขาแบบน่ารักให้เราแบบยิ่งยิ่งยิ่งหลงรักแล้วก็ปลื้มเข้าไปอีก เพราะอยากจะแบบเป็นส่วนหนึ่งที่จะ support พี่เขาไม่ว่าจะทางไหนก็ตามครับ
ฝากกดติดตาม กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ